มาใหม่มาสดมาเก่ามาค้างหรือมายังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะลูกจ๋าดูแล้วก็กดสับตะไคร้ให้กูด้วยกดติดตามให้กูด้วยนิดนึงนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงมีทุกสิ่งยกเว้นอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นแม่เตือนแล้วฟังแม่บ้างนะคะกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวจบนะลุย สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะอยู่กับ NB 789 8 โมงวันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เมื่อวานโดนหวยแดกยับแดกยับเยินยู่ยี่ปนปีไปเลยค่ะแม่ ฮะ อีเวน ดีนะถูกลอตเตอรี่989เลขท้าย3ตัวมาหน่อยนึงก็ยังโชคดีอยู่มาเริ่มกันเลยค่ะอยู่กับ NB 789เว็บตรงมาเลเซียมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ถอนได้แน่แต่แว่แต่แว่แต่แว่ ได้แล้วต้องเอานะลูกนะเพราะมันชัวร์อยู่แล้วมันถอนได้แน่ แต่ได้แล้วต้องเอาไง ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะฮะเป็นหนึ่งในเกมนี้ที่คิดถึงกับลิงจักจัก ลิงจักจัก3258มีคะแนนเข้ามา 40,000 ได้ 10,000 เอาเลยนะคะลูก เกมนี้เป็นเกมที่แบบ ยากเย็นเข็ญใจ บอกเลย แต่แตกแล้วสุดวายจริงนะ มันยากเย็นเข็ญใจอ่ะ ในระหว่าง free game คือปลดลิงออกมาเลยนอก free game มันจะแบบ มันต้องถูก2 step เพื่อเอาลิงออกมานะฮะ เมื่อถูกลิงจักจัก จะขยับตัวคูณขึ้นทีละ2นะคะ ถ้าใช้ซ้ำฟรีต้อง4 scatter คูณ16แล้วอีก7ครั้ง ไม่เงียบนะลูก ไม่เงียบนะคะ เอ๊ะ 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 หน้าได้จะไตห่า จ้ะ อะไรเอ่ย อะไรก่อน อย่าบอกนะวันอาทิตย์แห่งชาติ ชาติหน้าตอนบ่ายๆมึงถึงจะได้แดกห่าจากกูประมาณนี้บอก รับชมเพื่อความบันเทิงลูกเล่นมีได้มีเสียไปเกมใช้สตังค์จริงเล่นไม่ต้องเล่นตามดูเฉยๆ มันชัวร์แน่มันถอนได้แน่แต่ว่าจะแดกไหมอะ ตอนนี้โดนแล้วเนี่ยโดนอยู่ อีเกมหานี่เวลามันแตกมันแตกสุดแต่ถ้ามันไม่แตกมันคือแบบจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ย เข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยนบ้อหือ <sighs> จ้ะซื้อ 3,000 คือมา48บ้านไฟไหม้บ้า โอ้ย นึกว่าคนสวยเป็นคนอารมณ์ดีบ่ เฮ้ย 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 โอ้ อะไรก่อน แอปเปิลมันจะจอจวยจม อะไรก่อนอะไรเอ่ยอะไรฮือ อะไรสิ เฮ้ย ไม่คุ้มทุนซื้อสักแมตช์ ถูกต่อไหมล่ะ10ก็ยังดีกูเอาหมดชั่วโมงนี้อีห่า โอ้ย ค่ะ5 ครั้งกับคูณ20ว้าวหมดไหมอะ แล้วชอบมีสันดานเป็นคนแบบนั้นซะด้วย อีขวดฟ้า พิซซ่าอุดเอ็ดฉ่ำมากแม่ จ้ะ มันดังแกรก มันดังแกรกเลยล่ะคือหยุด ถูกนิดเดียวเห็นไหมคูณบึ้มบั้ม แบบขึ้นบิ๊กวินเลยเพราะอะไรเพราะตัวคูณมันเยอะ50จะเลิศเหรอ โคระ จ้า เนาะสู มาโหเดือดโว้ย เกมนี้ยากจริงนะตั้งแต่ออกมาแต่ไหนแต่ไรมาออกมาหลายปีแล้วด้วยเกมหานี่ ยังไม่เห็นจะคายจะพักจะปล่อย โอ้ ยเป็นผีบ้าแล้วโว้ย โอ้ตาย ดูเฉยๆนะลูก เวลาโดนแดกมันแหกปากร้องบอกใครไม่มีใครสงสารนะคะ ส่วนพวกลูกอีหนอแตดมาคอมเมนต์ว่า คงมีเฉพาะผีบ้าหรือหน้าม้าเท่านั้นแหละที่จะเติมทีละเยอะๆเหมือนกูนี่ กูจะบอกว่า แต่ก่อนกูหนักกว่านี้อีก อันนี้ยังเบเบชิวๆสำหรับชีวิตกูอยู่นะแต่ก่อนหนักกว่านี้ เป็นผีบ้าผีบอเลยอุ้ยได้อยู่แม่เป็นผีบ้าอ๋อ เติมแบบผีบ้าผีบอเลยตอนนี้เบาลงเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า สบายใจจะคอมเมนต์อย่างนั้นเอาเลยค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องในหัวเยอะหรือว่า มันรู้สึกฟินถ้าเกิดว่าได้ว่าร้ายใครสักคนหนึ่งเพราะว่าอาจจะเครียดมาจากอะไรอะไร ก็เข้าใจนะฮะว่าอาการทางจิตเนี่ยต้องรักษาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาสบายใจอะไรก็ทำไปนะฮะ เราก็ กดบล็อกออกไปจากชีวิตก็ไม่ยากใช่ป่ะ ดิฉันไม่ได้โลกสวยนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะไปใส่ใจให้ค่ากับคนแบบนี้ทุกคนเป็นไปไม่ได้ค่ะ แม่ถึงเคยพูดว่า ใครจะทำตามไม่ว่ากันนะฮะ แม่เคยพูดว่าพอยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยลูก เราจะเรียนรู้คำคำหนึ่งให้ได้มากที่สุดคือคำว่าช่างแม่ง อะไรก็ช่างแม่งไปบ้างเพราะถ้าเกิดว่าคิดมากตายห่าพอดี เพราะบางทีอ่ะ แม่น่ะ ได้เห็นได้อยู่เนี่ยแล้วก็แบบ โดนแดกไป น้ำตาลีน้ำตาลาดก็มี ถ้าไม่รู้จักสัจธรรมคำว่าช่างแม่งเนี่ยกูเป็นบ้าตายหาแก้ผ้าเดินไปแล้ว แต่ยิ่งแก่คำว่าช่างแม่งก็ใช้สิ้นเปลืองมากนะฮะ ไป เล่นต่อไป ปั่นไปอย่างไม่หยุดยั้งโอ้โอ โอ้โอ ไม่มีท่าทางว่าจะได้ไม่มีท่าทางว่าจะคืนทุนด้วยนะเนี่ย อีลิงหาลิงเหว โอ้ย เกิดมาเป็นคนชีวิตหนึ่งนี่ ใช้ถูกใจใครทั้งโลกเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามันถูกใจมันดีมันชอบไปเสียทุกอย่าง ก็บรรลุพระอรหันต์กันหมดแล้ว ได้ออกจากวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดนี้ไปแล้ว ถ้ายังแสดงว่ายังมีกิเลสอยู่ โฮโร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  อะไรก่อนเฮ้ย มันคือยากเย็นเข็ญใจแท้ละเฮ้ย โฮระ มาดิ กูเดือดแล้ว 40,000แล้ว26,000โอ้พ่อมึงตายยามึงเกิดลูกระเบิดลงหีแม่มึงตุ้มบรจบลัยจักร6 8 8หยุดกึก แชร์ขี โอ้ยคืนทุนก็ได้ไปจริงๆ อย่าแดกกูเลยกูแก่แล้วเนื้อกูเหม็นเขียวไม่อร่อยหรอก ถึงเมื่อวานหวยจะไม่ขาดทุนก็เถอะเพราะมีลอตเตอรี่มาช่วยชีวิต แต่แบบว่า นะ ก็ไม่โอเคปะ โฮโร <coughs> โฮโรโฮโร สูโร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  โฮระ โอ้โหเฮ้ย มงกุฎสักชุดไม่ได้เหรอคะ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  ก็ได้มงกุฎชุดนี้อาจจะหายเสียก็ได้นะ เพราะมันคูณ24เลย โอเด <coughs> รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกเล่นมีได้มีเสียโดนแดกแหกปากร้องบอกใครไม่มีใครสงสารนะคะ ไม่ต้องเล่นตามเล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดนะลูก ให้กูมาเป็นคนชั่วชาติคนเดียวพอบับก็ให้นั่น ห่ามึง นี่เบาลงเยอะแล้วนะชั่วโมงนี้น่ะ ใครที่มาเห็นแม่เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนนี่โอ้โหกูเป็นบ้าเป็นหลังสุดพลังฤทธิเดช เล่นเอาโล่จาก PG เลยมั้งไม่ใช่โล่จาก YouTube นะอีสัตว์ เฮ้ ฮัลโหล โฮโรโฮโร จ้วยจ้วยจ้วยแอปเจิ้นจะจ้วยจม โอ้แมมอุดมั้งน่ะ แต่อีแค่แมม ให้เราไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะ แต่อีแค่แมม ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนเลยกูตัดสินใจผิดแน่ๆ เข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยนแน่ๆแต่คือไม่ได้มาเหยียบเกมนี้หลายปีแล้วแม้ แล้วด้วยความที่พอเราไม่ได้มาเหยียบมันมาหลายปีอ่ะแล้วมันก็ไม่เคยปล่อยเลยน่ะ เราคิดว่ามันควรจะปล่อยได้แล้วป้า สรุปก็คือมันยังเหี้ยเหมือนเดิม ไม่ได้ปรับปรุงตัวเลย หญิงเหนื่อยมากค่ะหม่อมป้า โอ้ยแดกแม่งแต่ก้ากู ปล่อยกูเถอะ เมื่อวานก็โดนแดกนะ เข้าทุนหนึ่งแดกหนึ่ง เริ่มมีได้มีเสียแหละ แต่คือได้เสียก็ลงให้ดูหมดไง โอ้ยชีวิต หยุดหิวก่อนเด้ โอ้ยให้มันสัมพันธ์กันนะลูก ให้สัมพันธ์ซะอีกชุดหนึ่งก็ยังไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า ยังเสือกกระโดดข้ามช็อต กูไปอีก มองข้ามหัวกูไปเฉย จ้า หญิงมือเหนื่อยมากค่ะหม่อมป้า ทำไมไม่มีใครเข้าใจหญิงเลย จ้ะ โฮรา มงกุฎแต่เมื่อกี้มันถูกมงกุฎไปแล้ว ถูกตอนไม่มีตัวคูณน่ะห่ามึง บุ๊ก โฮโรโฮโร เดือดเด นาฬิกายืมเพื่อน โฮโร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  ดอกนี้ละจ้าบับเขาให้นั่นคำสามิดา โฮโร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  ยังอยู่นะคะถูกต่อค่ะ แก้วแก้วแก้วมงกุฎแถวหนึ่งมงกุฎ บับขอให้นั่นทิงกีวิงกีเดฟซี ล่อรอจ้ะเราเงียบเลย เทเลทับบีเฮ้ยมึง10 กว่าครั้งมึงจะไม่ถูกเลยเหรอ เฮ้ยมึงมันทำได้ โอ้เย่ ซูโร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  หูหู เอาถูกต่อครับโดน จ้วยจ้วยจ้วยเจ็บเจนจะจะจ่อจ้วยจม บับคอให้นั้น รู้อีก3 ครั้งกับครู24รอดเฉย ใครเห็นก็ว่าตาย ชาคี ครั้งสุดท้ายเลขที่ออก ชาคี เยี่ย อีก1,000ให้เราเถอะเออ เออ ฮอรฮอร ได้ว่ะห้ามึงกูนึกว่าตุเย่วัตนาเบะไอโกะแล้วไปค่ะหนีค่ะได้ตามเป้าฝากไว้ด้วยนะฮะ NB 789ชัวร์แน่ถอนได้แน่แต่ว่าได้แล้วเอา ไป